สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เราไปอยู่กันใน Roblox Pressure กันอีกครั้งนะผมเย้ ว้าวโอเคครับผมทุกคนก็กลับมากันอีกครั้งครับผมก่อนที่อีเวนต์นี้มันจะลาไปนะผมจริงๆมันไม่ได้ลาหรอกเดี๋ยวตัวเกมเขาก็เอามาใส่เข้าไว้นะผมแต่ก่อนที่มันจะหมดอีเวนต์นั่นแหละครับผมสิ่งที่พี่ยังไม่ทำนั่นก็คือ สปีดรัน ใน The Hunt นั่นเองครับผมทุกคนว้าวจะรอดหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้ว let's go ไปกันเลยครับผม มาปึ๊บหนึ่งไปเลยวู้ ดำน้ำก่อน เอาละครับผมทุกคนอ๋อมันได้เอนี่เลย <laughs> มันได้รีหมดเลยเหรอ โอ้มาถึงมันได้รีหมดเลยว่ะเพราะว่าเราไปปลดล็อกแล้วใครยังไม่ได้ปลดล็อกนะผมทำตามคลิปที่พี่ได้บอกไว้นะครับผมใน Mega Token ของ The Pressure โอเคมา จริงๆถ้าเกิด speedrun มันจะยากยุ่งยากตรงไหนตรงที่ว่าเราจะไม่ค่อยระวังตัวนะผมก็นั่นแหละความยุ่งยากของมัน เราต้องรีบเดินไงใช่ไหมปึ๊บ1 2 1 5ไป อันนี้เราเคยเข้ามาแล้วไม่มีปัญหา ถือว่ามาเล่นชิวๆกันไป <laughs> มาเล่นชิวๆขนาด speedrun เขายังเป็นชิวๆมันก็ชิวเกิน ก็พี่ไม่ได้ทำเวลาขนาดนั้นไงพี่ก็เดินไปเก็บของไปด้วยในตัวครับผมแต่อย่างน้อยก็จะรีบฮะจะรีบให้ละกัน39เอาผมยาวๆไป เอาผิดซอย <laughs> 38 ไอ้คนขี้หลงอย่างพี่เนี่ยไหนจะต้องมาหาของอีกออกไป ออกไปเลย เฮ้อชีวิตต้องหาของรอแล้วมั้ง ฮาจ้า ฮาจ้ารู้อยู่ว่าจะลงมาแบบนั้นน่ะ แต่สไลด์แบบนี้ไม่เอานะ พี่เคยเจอสถานการณ์สไลด์แบบเนี้ยแล้วก็มาตีพี่เลยคือไม่ใช่เว้ยท่านตราบใดที่เรายังมองอยู่เขาไม่ควรสไลด์มาได้ถูกปะ เออ เอา มาได้ไงอ่ะโอ้โหขี้โกงว่ะเนี่ยบอกแล้วมันก็จะแวบมาเลยอ่ะคือแบบมันแวบมาเลยอ่ะยังไม่มีเสียงลงจากถังเลยนะเว้ย เออน่ะลงแบบนั้นอะว่าไปอย่าง ถ้ามีเสียงลงตัวก็โอเคก็ยอมได้ถ้าโดนตีอ่ะ อันนี้ยังไม่มีเสียงอะไรลงจากถังเลยบ้าหรือเปล่าเนี่ย พวกเขาตู้อ่ะ ฟึบฟึบฟึบ <laughs> เกือบโดนไอตัวแดง ไอตัวแดงไม่ว่าเจอไอตัวที่มันวิ่งมาไอปลาไหลเขื่อนแดงเนี่ย ปลาดุกปลาดุก โอเคปลาดุกฟู นุ่มนิ่มซะเหลือเกินนะแกเนี่ย30 โอ้ยเอาโอ้โหแวะมาตีตูเลยไหม แวะมาตีตูเลยไหมถ้าทำอย่างเงี้ย เฮ้ยแฟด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  แฟดไม่มาเพิ่งยิงแฟดใส่ตัวนู้นไปไง เดี๋ยวก็แวะมา เขาชอบอยู่แล้ว นี่ไง เขาชอบอยู่แล้ว ขึ้นราวเนี่ย ตัวว่าแล้วตัวผิดทางตัวว่าแล้วเนี่ยนั่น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 สไลด์มาหาเลยนั่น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  เกินไปโกงเกินอันเนี้ยเขาเรียกกี้โกงเกิน เอาเข้าท่อสิรออะไรล่ะเฮ้ย มันมีท่อแบบนี้ด้วยเหรอวะ ในความทรงจำ โอ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตาเฮ้ยเอา เข้าท่ออีกแล้ววะเฮ้ยทำไมทางมันยาวขึ้นนะตัวจะเป็นสปีดยังไงก่อนวะก็ทางมันยาวขึ้น เอาชิปแล้วตัว อ้าว แล้วไปอยู่ข้างหลังตั้งแต่ตอนไหนแล้วเฮ้ย มาอยู่ข้างหลังอะไรตั้งแต่ตอนไหนแล้วโอ้ ชิปแล้วตู เจอสถานการณ์แบบนี้ คีย์การ์ดล่ะโอ้ยกระดาษล่ะ กระดาษไม่มีอ่ะโอ้โห วอสนี่ตูต้องมาหากระดาษอีกเหรอ ช้าไปไหนเนี่ยนี่มันจะช้าตรงนี้แหละ มันจะช้าตรงนี้แหละ เอาไหมเอาเพื่อนไปคุยไหมเอาเพื่อนไปคุย ไหม
Thank you for using our limited time imaginary friend remote.
อ้าวเหงานะก็เอาเพื่อนไปอยู่ด้วย <laughs> เหงานะก็เอาเพื่อนไป อยู่ด้วย
Enjoy the next 2 days with your very own real, not so imaginary friend.
โอเค 6 7มันช้าตรงนี้แหละ เอาขึ้นมาแล้วแดงๆมาแล้ว โอเคเลยเพื่อน เหงานะก็เอาโทรศัพท์ไปคุย เอาไปไหม ไอ้นี่ก็วุ่นวาย วุ่นวายทุกตัว
This is all in vain.
เพื่อนมา ปลาแดงมา ปลาไหลแดงมา เร็วๆอ่ะและลีลาด้วยนะ อาการลีลามาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหลุงงี้ตัวเดินไปรอละ ถ้ารู้ว่ามาช้าขนาดเนี้ย อะไรวะน่ะโหยา สวยเลยชอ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 ไปชอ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 ไป ฮันน่า21
Keep going.
อย่ามาทุบตูเฮ้ยเอา ติดติดติดมาติดมาติด <laughs> มันติดว่ะเพื่อน มากันให้หมดเลยมากันให้หมดบ้านเลย20เฮ้ย รัวไปมันรัวไปเพื่อนโอ้โห ไอ้นี่มันแก๊งจับเด็กนี่หว่าโอ้ย เกิน3ตัวรวดใช่เหรือวะ ใช่เหรือวะตัวยังไม่เคยเจอเลย เข้าตู้ตัวรู้ละ ดูอาการตัวก็รู้ละ
Watch out!
รู้
It's coming this way!
ว่ามันมามันก็ลีลาไอ้ปลาไหลแดงมันลีลา
Okay.
ฉันก็เลยต้องมาแบบเนี้ย15 14 13แง่สไลด์เลย สไลด์มาทำไมสไลด์มาทำไมอีกตัวหนึ่งก็วิ่ง เกินว่ะเกินว่ะเกินว่ะเพื่อน เล่นตัวเกินว่ะ ต้องว้ามาเนี่ย เห็นกระดาษไหม เห็นกระดาษไหม
Can you hear them?
อ่ะแล้วตู้จะหาของไงเพื่อน โอเคเจอละ โอ้โหไม่ให้ตู้หันเลยมั้ง ชีวิตเนี้ย ตัวแดงบังอ่ะเอ้าสองเลยวะ2 4ไม่ใช่1เหรอ1 7 <laughs> โทษทีจะกรอกผิดอ่ะคิดว่าเพื่อนสีแดงบังอ่ะ เสียงวิทยุอยู่ในนั้นแหละ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่พี่หาวิทยุให้ดูนะฮะ ก็ดูได้นะครับผม ที่ไปฉากจบที่แท้จริง
Her body is riddled with shame and guilt.
ฮะ มาแล้วใช่ไหม ตูจะไปต่อดีไหมเนี่ย
Something is coming.
ตูต้องซ่อนว่ะเผื่อมันทะลุ เผื่อมันทะลุไอ้ท่อแดงได้ พี่ก็ไม่อยากให้มัน <laughs> มาทะลุใส่พี่ไงประเด็นเนี่ย โอเค ใจเย็น ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ทำอะไรก็ใจเย็นกัน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบฉันรออยู่ห้องที่5ฉันรออยู่ฉันรออยู่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ4 เฮ้ยสไลด์มาแบบนี้น่าเกลียดว่ะ โอ้ย ตัวว่าแล้วไงโหแล้วตัวจะไปมองยังไงวะโอ้โห
A few moments later.
เอาละขออีกครั้งแล้วกันนะอันนั้นถือว่าไม่นับ <laughs> อันนั้นถือว่าไม่นับแล้วกันมา รอบอีกรอบหนึ่งโอ้โหมันก็เกินไปนี่รอบนี้ใส่เวลามาให้ดูด้วย พี่ก็ไม่ได้กะว่าจะมาทำสปีดรันให้มันเร็วกว่าชาวบ้านหรืออะไรหรอกนะแต่พี่จะมาทำเพื่อแบบว่าตูเนี่ยแหละให้ทำเร็วกว่ารอบแรกของตูเนี่ยแต่ทางมันจะงงๆหน่อยนะเพื่อนๆเอาจริงๆ พี่ว่าทางมันจะงงๆหน่อยช่วงเนี้ยเหมือนเขาปรับใหม่ มันควรจะไม่ใช่แบบนี้ตอนที่ตูเล่นครั้งแรกมันควรจะไปได้เร็วกว่านี้ ฟึบ เอาวะมา ขอร้องอย่าสไลเดอร์มาทุบตูขอร้องแค่นั้นแหละอย่าขี้โกงตู ฟึบ38ฮะ ไม่ได้เจอยาช่วงนี้อยากเจอยาก่อนนะจริงๆแล้ว เก็บของรอก็ได้เผื่อจะเจอยา ยามันจะวางอยู่ข้างบนเลยมั้งพี่ว่า เร็วดิ ก็แค่นั้นแหละ ก็มาแค่นั้นแหละใครจะไปว่าอะไรอ่ะเพื่อน นั่นไงตัวว่าแล้วตัวว่าแล้วต้องมีเอ้า ทางตัน ชอบจริงๆเลยทางตันเนี่ยฮะ ทำมาเพื่อ โอ้ยยา โอ้ยยาขอยาบ้างดิ ยาไม่มีเลยเพื่อนรอบเนี้ย รอบนี้ไม่มียาเลยเพื่อน เอาผิดรู <laughs> โอ้โหเนี่ยก่อนหน้านี้มันไม่มีนะตอนพี่เล่นครั้งแรกทุกคนไปดูคลิปเลยหรือว่าเขาก็สุ่มมา มันไม่ค่อยมีนะไอทางออกรูแบบเนี้ย มันก็กระโดดมา นั่นไง อ้าว เพื่อนเข้าแล้วตูล่ะ โอ้โอ้เกือบไม่ทัน ทันอยู่เว้ยเร็วดิเว้ยปลาไหล กินเวลาตูไปกี่วิเนี่ย โธ่ปลาไหล ถ้าตูไม่หนีตัวนั้นนะตูไม่ดูหรอกตูไม่รอหรอกจะบอกให้ โอ้ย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  มาดิมาดิเว้ยมาดิเว้ย อย่าสไลเดอร์มาเพื่อน ขอร้อง อย่าสไลเดอร์มาหาตู ทำไรก็ได้อย่าสไลเดอร์มาว่ะเพื่อนมันจะเป็นการขี้โกงเกินไปนะเพื่อนนะ27ตูบอกแล้วถ้าตูไม่ต้องเอาวิทยุน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอกถ้าตูไม่ต้องเล่นวิทยุอ่ะฮะเพื่อน เอ้ยอย่าสไลเดอร์มาโอ้โหตกได้เลยนะเมื่อกี้พี่อ่ะ อย่าสไลเดอร์มาถึง ตูต้องหา คีย์การ์ด เอ้ยไม่ใช่หนังสือ อยู่ไหนวะ เจอละ แล้วไปวางไว้ตรงนั้นทำไมเล่า มันก็ช้าไหมล่ะเนี่ยมันก็ช้าไหมล่ะวู้6 8 4 5ยืนกอดไป เอาแล้วเพื่อนมาแล้ว ดูรู้เลยอาการหน่อยดิ เกือบจะวิ่งทะลุตูแล้วดิ มาแล้ว กี่วิ ปลาไหลแดงรีบหน่อยแกเนี่ยตัวทำช้าเลยจะบอกให้ แกตัวทำช้าๆเลย เฮ้ย โอ้โหตัวยิงแฟดไปแล้วไง โอ้โหเสียเวลาตูไปเนี่ย ตูยิงแฟดไปแล้วมันไกลเกินไปใช่ไหมไกลเกินไปใช่ไหมเพื่อน ฝังหลุมไป เพื่อนบอกว่าพี่ฮะผมเคยเจอบั๊กที่มันไม่วิ่งไล่ด้วย หุยโคตรดีเลยนะถ้ามันไม่วิ่งไล่อะ <laughs> มันจะดีมากกว่านี้เยอะ เข้าตู้อีกอะ ชิปแล้วตู้ มีตู้ไหมอะ มาแน่โอ้ โหปลาไหลแดงจ๋า ขอโทษที่ฉันไม่เข้าตู้ขอโทษนะแต่พอดีฉันรีบนะ มันรีบไปหน่อยนะเพื่อน ปลาไหลแดง แรงฤทธิ์ พิชิตมาร <laughs> ก็มาดีวะเพื่อน ยาไม่ให้เลยนะเดี๋ยวนี้นะ ยาไม่ให้ตูเลยนะ เห็นตูเล่นเป็นเอาใหญ่นะ ตูบอกแล้วจะมีรอบแรกที่ตูเล่นไม่ค่อยตึงเท่าไหร่แต่ตูกลับมาอีกรอบนะตึงแน่นอน ฟึบ รอบแรกเราก็ไม่รู้ไงแต่รอบแรกตูก็ผ่านแล้ววะ ไปเว้ย ไปเว้ย เจอไอ้ตัวแดงทุบเฉยเลยอะ <laughs> ถ้าตัวแดงไม่ทุบนะคือพี่ยิงแฟดเร็วไปหน่อยอะรู้ โทษทีแล้วกัน ตูว่าต้องมีแน่เลยเนี่ย ต้องมีให้หาคีย์การ์ดแน่เลยใช่ไหม ห้องไหนวะ คีย์การ์ดอะ ไม่มีเหรอ ไม่มีว่ะ โอ้มันช้าตรงตูต้องกลับไปหาคีย์การ์ดได้เลยโอ้โห สุดจริงๆฮะ นี่ไง โธ่ตูก็หาทั่วโต๊ะเลยนะตูกล่าวว่าตูไม่พลาดหรอก แล้วเป็นไงพลาดครับผม วิ่งกลับมาหา password อีก ให้มันได้อย่างนี้สิ ไอตอนเล่นรอบแรกมันไม่มีนะไอห้องเนี้ย ถ้าไม่มีก็อย่ามาจับตัวทุบตัวขอร้อง โอ้โหหาตู้ไปเถอะ หาตู้ไปเถอะตู ไอ้ปลาไหลแดง ต้องให้ตูรอตลอด บ้าหรือเปล่าเดี๋ยว แฟดมันยังไม่มาเว้ย อะไรกันทั้งหนาเว้ยพวกเนี้ย ผิดทางผิดทางเพื่อนผิดทาง ทางอะไรนะก็ไม่รู้งงไปหมดอู้ เสียเวลาชิบเป่งเลยว่ะ ฮะแน่มีสไลด์ ฮะแน่มีสไลเดอร์เดี๋ยวก็สไลด์มาถึงตูเลยคอยดูนะ ฮะน่า ดูถึงนี่แล้วนะ ไม่มีนะไม่มีตายนะ ไม่ตายนะรอบเนี้ย <laughs> เมื่อกี้ก็เล่นตัวไว้นะเดี๋ยวตูตกกันนี้ให้ดูเลยนะโอเค bye bye เพื่อน bye bye แหละฉันกลับบ้านแล้วนะ ดีดโอเคไป ไปเถอะ ไม่มีเวลาว่างดูหรอก โอเคเฮ้ยเปิดดิโอ้โหลีลาจัดเลย ไปเสียเวลากับไอ้ตรงที่หาคีย์การ์ดหนึ่งครับผม แล้วก็มีบางช่วงเหรอไอ้โดนทุบแหละตอนโดนทุบก็ทำให้เสียเวลาเพราะมันต้องทุบมันก็ทำให้เราเดินต่อไม่ได้ครับผมไอ้ปลาไหลแดงเนี่ยตัวโอ้โหมียาให้ตอนท้ายขอบพระคุณเพื่ออะไรตูถามแค่นี้เลยทำเพื่ออะไร โอเค ได้แล้วเหรียญไปกลับบ้าน อ้าว บักอีกตัว ให้มันได้อย่างนี้เถอะ โอเคครับผม8 นาที 35 วิครับผมวู้เย้ ทำได้ดีกว่านี้นะถ้าจะทำจริงๆเนี่ยโอ้โหวุ่นวายจริงๆ